สวัสดีค่ะ แม่กุหลาบและน้อง
ชูใจค่ะ
แม่แม่แนะนำเข้ามานะคะว่าอยากจะให้ลองทำประโยคที่เป็นประโยคคำถามและคำตอบที่ใช้ในชีวิตประจำวัน วันนี้เราก็จะมาแชร์ประโยคเหล่านั้นให้คุณแม่ได้ฝึกกันนะคะ What are you doing?
I buy. I found you.
โอเค ประโยคที่เราใช้พูดกันบ่อยๆนะคะ เวลาเจอกันก็คือ หนูเป็นยังไงบ้าง
How is it going?
หนูสบายดีค่ะ
I'm doing great.
แล้วถ้าเราเจอกันเราก็จะชอบถามคำถามนี้นะคะ หนูสบายดีหรือเปล่าคะ
How are you?
หนูสบายดีค่ะ
I'm good.
หนูหิวหรือเปล่าคะ
Are you hungry?
หนูหิวมากเลยค่ะ
I'm so hungry.
หนูอยากจะกินอะไรคะ
What do you want to eat?
หนูอยากกินพิซซ่าค่ะ
I want to eat pizza.
อร่อยไหมคะ
Is it yummy?
อร่อยมากๆเลยค่ะ
It's so yummy.
หนูอยากจะได้เพิ่มไหมคะ
Do you want more?
อยากได้ค่ะ
Yes, please.
หนูกำลังทำอะไรคะ
What are you doing?
หนูกำลังกินพิซซ่าค่ะ
I'm eating pizza. Um.
อิ่มหรือยังคะ
Are you full?
อิ่มแล้วค่ะ
I'm full.
ต่อไปอยากจะทำอะไรคะ
What do you want to do next?
อยากจะออกไปเล่นข้างนอกค่ะ
I want to play outside.
หนูมีของเล่นหรือเปล่าคะ
Do you have any toys?
หนูมีของเล่นเยอะเลยค่ะ
I have a lot of toys.
แม่ขอเล่นของเล่นได้ไหมคะ
Can I play with your toy?
แม่เล่นได้ค่ะ
You can play with my toys.
หนูใจดีจัง เลย
You are so kind.
เป็นประโยคคำถามนะคะ และคำตอบที่เราสามารถนำไปฝึกพูดกับลูกได้ทุกๆวันค่ะ เด็กๆที่ยังเล็กอยู่ยังไม่สามารถที่จะตอบคุณพ่อคุณแม่ได้ ให้ลองพูดประโยคถามแล้วก็ตอบให้น้องฟังก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มเติมคลังประโยคไปเรื่อยๆ ฝึกทุกวันรับรองเก่งทุกวันค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
What is your shirt?
Monster.
Monster shirt.
<laughs> That is good.